สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วงโชว์พาว ช่วงโชว์ของอวดของไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้หรือว่า gadget หรืออะไรที่น่าสนใจ เราก็จะเอามาโชว์มาอวดกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็นี่เลยนะครับ ไอ้กล่องๆเนี่ย อันนี้ก็คือ1 item นะครับสำหรับคนที่กำลังจะมองหาอุปกรณ์ที่ไลฟ์สดนะครับ ในการช่วยเป็นขาตั้งกล้องหรือว่าจะเป็นไฟนะครับ อันนี้ก็คือ Foldable Mobile Phone Holder นะครับ หรือว่าเป็นไอตัวขาจับมือถือนะครับ แล้วก็มีไฟในตัว สามารถพับเก็บได้นะครับ เป็นกล่องๆแบบนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ชื่อแบรนด์มันอยู่ไหน อาจจะของจีนนะครับ ของจีนส่งตรงจากจีนเลย ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับราคาไม่ถึงพันนะครับ หลักร้อยเท่านั้น ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าฟังก์ชันของมันอะเป็นยังไง เพราะว่ามันเขียนว่า multi function box นะครับ ซึ่งมันก็จะทำได้หลากหลายอย่างมากเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยครับ เราจะมีสาย USB นะครับ นี่แล้วก็มาเป็นแบบตันๆแบบนี้เลย ก็มาพร้อมกับคู่มือครับ นี้จะเป็นคู่มือจะบอกรูปแบบต่างๆนะครับ การใช้งาน สามารถแบบยืดออกมาจะสูงประมาณ 130 เซนนะครับ หรือเมตรกว่าๆเลย แล้วก็สามารถทำเป็นขาจับมือถือได้นะครับ ไม่ว่าจะมุมมองไหนจะพลิก หรือว่าจะกดลงมาครับ ก็ได้หมดเลยนะครับ แบบนี้ครับ และนี้ก็เป็นคู่มือแมนนวลนะครับ เหมือนกันมี2ภาษาครับ จีนกับอังกฤษ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัว Product กันเลยครับ นี่บุฟองน้ำมาอย่างดีนะครับ ปลอดภัยแน่นหนา ดีไซน์นี้อารมณ์แบบคล้ายๆของมี่เลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะมาเป็นแบบก้อนๆดุ้นๆตันๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเฮ้ยมีน้ำหนักโหหนักมากเลยนะครับ เนี่ย หนักไม่เบาเลยนะครับ วิธีการแปลงร่างของมันก็คือการดันนะครับ จะออกแรงนิดนึงนะครับ นี่ครับ พอมันปลดล็อกนะครับ เราก็สามารถยืดก้านมันขึ้นมาได้นะครับนี่แบบนี้ แล้วจากนั้นก็นี่พับมางอมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะหมุนตัวนี้เพื่อล็อก นะครับ มันจะไม่หงายออกมาทางนี้แล้วนะครับ แล้วก็ยืดขึ้นมาได้นี่แบบนี้ แล้วยังมีข้อต่อตรงนี้นะครับสามารถปรับงอได้ด้วย นี่อันนี้ก็สามารถทำเป็นโคมไฟได้เลยนะ โดยเจ้าตัวนี้นะครับจะมีไฟอยู่ทั้งสองด้านเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านนี้ ด้านใต้นะครับหรือว่าด้านบนด้านนี้ มีไฟทั้งสองด้านเลย แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยครับก็จะเป็นขาจับมือถืออีกนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะต้องดึงนี่ตัวหนีบออกมาก่อนครับ แล้วก็ง้างๆออกมาได้ ปรับได้ตามมือถือได้เลยครับ เขาเคลมว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้ได้เกือบแทบทุกรุ่นเลยนะ ก็สำหรับเจ้าโคมไฟ ขาจับมือถือตัวนี้นะครับก็จะใช้พลังงานการชาร์จนะครับไม่ใช้แบตเตอรี่ไม่ใช้ การเสียบอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับ เป็นการชาร์จไฟเข้ามาเท่านั้นนะครับ ก็จะมีอยู่2วิธีนะครับในการเปิดคือตรงด้านตูดเนี่ยนะครับ จะมีปุ่ม อยู่2ปุ่มนะครับ ปุ่มด้านนี้จะเป็นด้านใต้และอีกปุ่มด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังของมันนะครับด้านบน แล้วก็ถ้าไม่กดปุ่มตรงนี้มันก็จะมีรีโมทให้ตรงนี้นะครับนี่เจ้าแท่งนี้นะครับ นี่ จะเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ ไอตัวแท่งนี้ครับก็ต้องใช้การชาร์จเหมือนกันนะครับจะมีรูไมโคร USB อยู่เหมือนกัน วิธีการเปิดครับก็คือ ให้กด มันจะมีไฟ1ไฟ2นะครับให้กดค้างไว้มันก็จะเปิดนะครับเดี๋ยวดู เปิดมาแล้วครับ สำหรับการเปิดไฟนะครับมันก็จะมีเลเวลมีระดับของไฟแตกต่างกันไปนะครับหลายระดับเลยเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้อันที่1นะครับ อันที่2อันที่3อันที่4อันที่4ไฟจะเริ่มแบบเป็น warm อบอุ่นอบอุ่นสบายตานะครับ หมดแล้ว ลองมาดูด้านหลังไฟด้านหลังกันบ้างนะครับ ไฟด้านหลังก็จะเป็นการ กดปุ่มไอ้ดวงไฟนะครับหมายเลข2ของรีโมทนะครับ อันนี้ครับกดเข้าไปกดค้างนะครับ แล้วก็ต้องจ่อด้วยนะครับ มาแล้ว ไฟสว่างใช้ได้เลย ก็จะเหมือนกับไฟทางด้านนี้นะครับจะมีหลากหลาย step สว่างขึ้น อันนี้เป็นไฟแบบ สีออกเหลืองๆนะครับนวลๆสบายตา เอามือบังเนี้ยจะเห็นชัดกว่านะครับ อันนี้จะเป็นการรวมแสงนะครับระหว่างแสงสีขาวกับแสงสีเหลืองนะครับ ก็จะสว่างขึ้นแรงขึ้นเนี่ยแรงขึ้นเข้าไปอีก อันนี้คือแรงขั้นสุดเลยนะครับ อันนี้คือกลับมา step แรก step แรกจะเป็นไฟสีขาวสีเดียวนะครับ จะสว่างประมาณหนึ่ง สว่างขึ้น แล้วก็ สี warm เป็นแสง warm ๆนะครับสบายตา หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเอามือถือมาเสียบตรงไอตัวที่จับตัวนี้นะครับที่มันสามารถปรับระดับความกว้างของมันได้นะครับ อันนี้ผมจะลองนะครับอันนี้เป็น โน้ตเรดเป็น Redmi นะครับ ของ Xiaomi นี่เองของ Android นะครับ นี่อันนี้คือใส่เคสแล้วนะครับ ใส่ได้แน่นกระชับดีเลย ไม่หล่นนะครับ ก็ตัวนี้สามารถจับได้ทั้งแนวตั้งนะครับหรือว่าพลิกเป็นแนวนอนก็ได้แบบนี้ ถ่ายได้ทุกมุมเลย เนี่ยครับเราก็มา test ตัวอย่างการใช้งานจริงนะครับลองแบบเอามาไลฟ์สดอย่างเงี้ยได้สบายเลยนะครับ ถ่ายรีวิวสินค้าต่างๆได้ไม่มีปัญหาเลยครับ แจ่มมากเลยไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะครับเดี๋ยวพลิกกันให้ดูสดๆเลย แนวนอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปรับองศาสักนิดนึง ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับระดับไฟนะครับ แสงตรงใบหน้าก็จะเปลี่ยนไปนะครับอันนี้จะนวลๆขึ้น อันนี้เป็นแสง ขาว สว่างขึ้นนะครับ นี่สว่างสุดแล้ว drop เลยนะครับอันนี้ step แรกแสงสีขาวจะค่อนข้างจะเบานะครับ แรงขึ้นนี่แสงนวลนะครับสำหรับอ่านหนังสือ สว่างขึ้นมา อันนี้แสงแบบรวม2สีนะครับ อันนี้คือที่ผมแนะนำครับต้องเป็น step ที่แรงสุดนะครับหน้าแบบผ่องมากเลย นอกจากที่เป็นการใช้งานที่เป็นแบบนี้นะครับก็จะสามารถใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการแบบมุมมองที่กดลงไปบนโต๊ะนะครับเป็น top view นั่นเองครับ ก็จะเป็นการรีวิวสิ่งของต่างๆได้แบบสบายๆนะครับบางคนอาจจะไม่สะดวกในการเปิดเผยหน้าตานะครับอาจจะให้เห็นแต่มือก็ประมาณนี้แหละครับ แบบนี้ โดยเจ้าตัวนี้นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับในรีโมทมันจะมีเป็นสัญลักษณ์ของไฟนะครับไฟ1ไฟ2และอันที่3ก็จะเป็นรูปกล้องนะครับนั่นก็คือการเชื่อมต่อรีโมทตัวนี้ครับเป็นชัตเตอร์ของกล้องมือถือของเราได้นี่เองนะครับด้วยการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนั่นเอง ก็วิธีการเชื่อมต่อนะครับก็จะใช้ไอตัวรีโมทนะครับ กับมือถือของเรานี่เองโดยต้องทำการเปิดบลูทูธก่อนนะครับ จากนั้นให้เรากด สัญลักษณ์ของกล้องนะครับค้างไว้เหมือนเวลาเราเปิดไฟของตัวนี้นะครับ ปึ๊ด แล้วเราก็ค้นหานะครับ มันจะชื่อ Dock Dock นะครับ Dock V6 นะครับ Connect แล้วนะครับ เราก็มาโหมดกล้องเลย เอาเป็น photo ก่อนนะครับ test มือนะครับ มันก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลของเรานี่เองครับ ง่ายๆเรียบร้อยครับ ได้แล้วหนึ่งรูป เนี่ยครับเราก็สามารถเอามากดถ่ายเซลฟี่ของเราได้เลยครับสบายๆ นี่แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นการตั้งกล้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการรูปแบบการถ่ายภาพนิ่งนะครับหรือว่าการถ่ายคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ นี่แบบนี้แล้วเราก็ยืดนะครับเราก็สามารถยืดตั้งลงไปกับพื้นนะครับแล้วยืดขึ้นมา ตัวนี้มันจะสูงได้ เมตร30นะครับ นี่ประมาณนี้ สบายๆนะครับ เหมาะกับการแบบเอาไปไลฟ์สดต่างๆนะครับ โดยตัวฐานที่มันหนักๆตอนแรกนะครับอันนี้ผมก็เข้าใจเหตุผลแล้วนะครับก็คือมันจะเป็นการถ่วงน้ำหนักไม่ให้มันล้มมันโคลงนั่นเองครับทำให้รากฐานมั่นคงไอตัวฐานเนี่ยมันถึงหนักขนาดนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้หนักมากนะครับ มันแค่ทำให้ตั้งแล้วไม่ล้มได้ง่ายๆครับเยี่ยมเลย หรือว่าจะเอามาทำเป็นโคมไฟเอาไว้อ่านหนังสือก็ได้นะครับโอ้โหเรียกว่ามัลติฟังก์ชันสุดๆแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับโอ้เข้าทางของผมเลยคือสะสมแล้วก็ถ่ายภาพของเล่นอยู่แล้วก็เอามาจัดไฟในการถ่าย figure หรือของเล่นได้เลยครับ แบบนี้ครับได้แสงแบบนุ่มๆแบบน่ารักน่ารักเลยนะเนี่ย เอาละครับ และทั้งหมดก็คือรีวิวเจ้าขาตั้งมือถือขาตั้งไฟนะครับ ที่สามารถพับเก็บได้สะดวกสบายพกไปไหนก็ได้นะครับ เจ้าตัวนี้คาดว่าจะเป็นงานจีนนะครับ ตัวนี้ลองดูแล้วไม่มีแบรนด์ไม่มียี่ห้ออะไรเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยสนนราคาอยู่ที่600 กว่าบาทนะครับ จนถึงไม่เกิน 800 นะครับโหราคาหลักร้อยไม่ถึงพันเลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันได้ multifunction เลยนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้เฮ้ยใช้งานได้หลายรูปแบบเลยนะครับ เรียกว่าคุ้มจริงๆสำหรับใครที่มองหาอุปกรณ์ที่ช่วยในการถ่ายวิดีโอถ่ายคลิป หรือว่าเซลฟี่ในการไลฟ์สดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เพื่อใครสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็ลองไปดูลิงก์ใต้คลิปของเราคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไปกันเลย เอาละครับ ส่วนสำหรับคลิปโชว์พาวคลิปนี้ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเราจะมีอะไรมาอวดมาโชว์พาวกันอีก คอยติดตามกันดูนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE Facebook Aplus Studio V2 ได้นะครับ